แต่นี่เราก็จะมาเล่นเกมนกกัน
เดี๋ยวหนุกเลย
นี่นะนกมีหลายตัวมากเลย ที่ดูนะช่วงนี้เราไม่ค่อยได้เล่นมันเลย โอเคนะจะเป็นพี่นกอ่าวพี่นกโดโด้นักบินหายไปไหนล่ะมาแล้ว
เกมไม่ดีนะเกมไม่ดีสวัสดีครับช่องมอนเหรอ
ไม่
ใครเขาจะเข้าก็ติดตามแกเนี่ย
เดี๋ยวเราก็จะมาตัวนี้กันเลยเราจะมาเล่นตัวคาริโน
ก็เลยนะ
นกแก้ว เดี๋ยวเราจะมาดูกันวิธีทำให้ได้บัตรผ่านสวิตไปถึงวันที่30บอสภารกิจไปดูกันมีภารกิจอะไรให้เราทำบ้าง เราต้องให้ได้กี่เท่าไหร่
ตอนนี้ ถึง น้อง
ให้ได้400ตอนนี้เรามี100เดียวนะพอเราได้นะพอเราครบนี้นะเราจะ ไปสู่เลเวลใหม่ปุ๊บเราก็จะ รวยก็จะมีตัวใหม่เยอะแยะเลย
แกจะครบแล้วเหรอ
เนี่ยนะถ้าเราทำตรงนี้ครบปุ๊บแล้วก็ทำข้างบนอีกเราก็จะได้ตัวนี้มาเป็นแม็กชมพูจิ
แกบอกทุกคนก่อนดีว่าสุดแต่ละเป็นยังไง
แล้วเรามาดูซีซั่นล่าสุดนี่คือซีซั่นล่าสุดที่เราได้จูโน่นักบินอวกาศมาจ้ะ
แกก็บอกดี นี่ช่องตุ๊กตาในวันนี้ไปละไปไกลละเราไปไกลแล้ว
เลย
บอกให้บอกให้บอก เขาว่าชอบ
โอเคแต่เราจะมาเล่นด่านนี้กันดีกว่าเฮ้ยเราจะไปดูอันนี้กันดีกว่า มันไม่มีอีเวนต์อะไรให้เราทำแล้วเรามาเล่นอันนี้ ดีกว่านะ เราเล่นเลยล่าหาหนมแล้วก็จะมาดูหางที่เราซื้อไว้ เราใช้เป็นหางนี้ข้าวปั้นห่อไข่ หางแพงๆมากนั้นเลย เอ้าวันเลยล่าหาหนมมันเนี่ยไม่ได้มาเล่นนี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นนี้ไปก่อน เราจะไม่อยู่กับคนที่บอลเหยียบ
แกต้องบอกว่า ถ้าเราจะมาเล่นนะต้องขอ อนุญาตเงียบๆพูดเลย พูดดิแกไม่พูดอ่ะแล้วเขาจะเชื่อเขาจะยูทูบเบอร์ เขาก็ จะ บอกว่าเขาจะขอการเงียบๆนะฮะ
ขอกันเงียบไป ไม่ได้เลยเราปุยเยอะ แล้วจะอะไรกันนะเรา ไม่แกต้อง เข้าไป ตอนนี้นะมันจะลังจะจัดการเราเดี๋ยวเราจะไปจัดการมันนะ มันจะได้อันดับที่หนึ่งมันจะเป็นฟอร์ด อะไรนะ ไหนเตะแม่งนี่ เย่ชนะ นี่แล้วเราก็จะได้ ของขวัญได้ตังค์แค่60 บาท เราก็รับก่อนนะ นี่จะได้รับดาวด้วย เรามาที่เลเวล13แล้วนะ ได้เงินอีกแล้ว นี่ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปนี้ดีกว่า เลยล่าหาหนม เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นใช้ตัวนี้
ดู
วิดีโอเรามี2อันจะใช้เป็นสีน้ำตาล เดี๋ยวก่อนนะว่าบัตรผ่านสวิตมันจะให้เราทำอะไรเดี๋ยว เลือกใช้โนซี หมดเลยล่ะ เราใช้โนซีดีกว่า เดี๋ยวก่อนนะ ก็ผิดประจำนะเราใช้โนซีตัวสีไหนนี่สองสีนี้เอาสีนี้ดีกว่า โอเคงั้นเราเริ่มเลย
จะมีความสุขมากเลยนะ
เราต้องจัดการให้ได้2ตัว มันเป็นเวอร์ชันคริสต์มาสซึ่งดีเหลือเกินสวยงามเออลามทางเธอเรื่องทางแฮ่ ไม่ใช่แล้วนะ
และแค่บอกไปว่าถ้าใครจะดาวน์โหลดก็ดาวน์โหลดได้เลยเดี๋ยวบอกชื่อ
นี่นะใครจะดาวน์โหลดก็ดาวน์โหลดได้เลยนะ
นกพิมพ์ว่า
เกมนี้รับรองสนุกพิมพ์แค่เกมนกมันก็จะขึ้นหลายแบบเลย แต่ขอแบบที่มันเป็น แบบไหน ให้ดู เดี๋ยวพอเล่นเสร็จแล้วเราจะ พอจบก็เกมพอเราเล่นเกมเราจะบอกนะคะว่าจะเป็นหน้าตาแบบไหนพิมพ์ว่าเกมนกหรือว่า พิมพ์ว่าเกมนกนะก็จะเจอนะ แต่ต้องเลื่อนหรือบางคนก็ไม่ต้องเลื่อนนะ ก็แล้วแต่เครื่องแต่ละคนเนาะ ใครเล่น Free Fire ต้อง อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับเกมอะไรก็ บอกได้เลยนะไม่มีปัญหาเลย เราจะได้ไปสรรหาโหลดมันจ้ะ แต่บางเกมก็อาจจะโหลดไม่ได้เช่นซากุระนะมันอยู่ตามยี่ห้อเครื่อง แต่ไม่เป็นไร เราข้างหน้าเราทำคลิปเกมอื่นให้ดู บ้างนะ เกมนี้เราไม่ได้เข้าเล่นนานนานเลยนะ ซึ่งเพิ่งรู้ว่ามันอัปเดตเกมนี้นะไม่ต้องไปกดปุ่มอัปเดตมันจะอัปเดตให้เลย และก็ไม่ต้องแบบ คือเกมนี้มันจะเป็นเกมที่แบบ ไม่เรื่องมากเท่าไหร่ไม่กินพื้นที่สำหรับคนที่เข้ามาแล้วเกมนี้น่ารักมาก ใครชอบก็ลืมอย่าลืมไป โหลดกันบ้างล่ะ นี่ เราต้องไปจัดการบอสนะ จัดการบอสจ้า มีบอสตัวนี้นี่ อุ๊ยบอสจัดการยากมาก ไม่เป็นไรเรามีวิธีอยู่ ไม่ได้ด้วยเลย ตอนนี้เหมือนบอสมันจะอยู่นี่นะ ฮะ ขาด ไปหาบอสก่อน เราจะไปจัดการบอสกัน บอสจะต้องสู้เราไม่ได้อย่างแน่นอน มันคุมพลังไว้อะ พอหางเริ่มยาวเราก็จะเริ่มลง เราก็ตายแล้วตอนนี้ ไม่อัปเดตใหม่หมดแล้วเนี่ยชุบชีวิตแต่เราไม่ชุบไม่ลุกไม่หลับแล้ว ได้3 ดาวอันดับที่4นะ ว้าวเราเก่งมาก มาแล้วเราก็ต้องขอตัวลาแต่อย่าเพิ่งเลิกดูนะ นี่เราจะมาแนะนำเกมก่อนนะ มาขอก่อน เดี๋ยวจะขอบอกว่าเกมมันเป็นหน้าตายังไงนะ มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยจะเป็นเจ้านกแล้วก็มีตัวต่อแหลก อย่างเงี้ยนะเป็นนกโดโด สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับทุกคน